เครื่อง เอ็กซ์ เก้า
เราต้องส่งกี่ตัวเนี่ยเก้าไอ
ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดตัว
ส่งยี่สิบเอ็ดตัว
ใช่ยี่สิบเอ็ด
แล้ว power เทียบมาเพราะ
เทียบยี่สิบเอ็ด
พอพอไหม
มาเป็นคู่อยู่แล้ว
ไม่มันมาเป็นคู่อยู่แล้วมันต้องพอ
พรุ่งนี้กี่กี่โมงก็มา
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เป่า
power
ต้องจบหกโมงแล้วไง แต่เราเทมาหมดแล้ว
ซ่อมงานเป่านะครับ
ใช่ใช่ก็ก็ดึงได้ดึงไปก่อนอ่ะเดี๋ยวไปส่งนู่นก่อนเดี๋ยวมา ที่ไหน
รับ
โอเคส่งของกันครับ อันนี้ก็เคลียร์ของเสร็จก็ไปส่งของนะครับวันนี้ เดี๋ยว แฟนคลับนะครับ อันนี้แฟนคลับ <laughs>